จริงๆ แล้วใน 36 กลยุทธ์ของซุนวูไม่มีกลยุทธ์ไหนที่สุดยอดที่สุด โดยตายตัวขึ้นอยู่กับบริบทสถานการณ์และเป้าหมายของเรา กลยุทธ์ ถอยหนี หลบหนี นั้นเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ แต่ไม่ใช่คำตอบที่ตายตัวเสมอไป กลยุทธ์ที่ดีที่สุดขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ ดังนี้ การวิเคราะห์สถานการณ์ เป้าหมายของเราคืออะไร จุดแข็งจุดอ่อนของเราและคู่ต่อสู้ ทรัพยากรที่มี สภาพแวดล้อม การรู้จักเขา รู้จักเรา กลยุทธ์นี้เหมาะกับคู่ต่อสู้แบบไหน จุดอ่อนของคู่ต่อสู้คืออะไร จุดแข็งของเราคืออะไร การประเมินผล ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ความเสี่ยง ทางเลือกอื่น ตัวอย่างกลยุทธ์อื่น ๆ ที่อาจดีกว่า ถอยหนี ปิดฟ้าข้ามทะเล โจมตีแบบไม่คาดคิด ล้อมเวยช่วยเจ้า โจมตีเมืองรองเพื่อดึงกองกำลังหลักของศัตรูออก ยืมดาบฆ่าคน ใช้ศัตรูต่อสู้กันเอง โดยสรุป ไม่มีกลยุทธ์ไหนที่สุดยอดที่สุดใน 36 กลยุทธ์ของซุนวู กลยุทธ์ที่ดีที่สุดขึ้นอยู่กับบริบทสถานการณ์และเป้าหมาย ต้องวิเคราะห์สถานการณ์รู้จักเขา รู้จักเรา และประเมินผลอย่างรอบคอบ กลยุทธ์ ถอยหนี เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ แต่ไม่ใช่คำตอบที่ตายตัวเสมอไป แหล่งข้อมูลเพิ่มเติม ลิงก์ไปที่ th.wikipedia.org ลิงก์ไปที่ www.smathailandclub.com